ต้นจากนะคะโซน
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเที่ยวงานนะคะ Aqua Lumina นะคะ
ในส่วนของโซนอาหารทางด้านนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเขารวบรวมมามากกว่า 20 บูธค่ะนะคะงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าแสงสีจัดเต็มนะคะอาหารการกินก็จัดเต็มเช่นเดียวกันค่ะนะคะจากการวงเวียนด้านหน้านะคะซึ่งหลายๆท่านที่เดินผ่านเข้ามาก็อาจจะเห็นในส่วนของรูปกิจกรรม
มหัศจรรย์แสงเรืองรองจากท้องทะเลอันดามันกระบี่กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อบจจังหวัดกระบี่เราเริ่มงานตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 25 นะคะของเดือนนี้นะคะ
ซึ่งค่ะคุณขาใครที่แบบว่าชอบทานในส่วนของสเต็กนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็จะมีหลายส่วนด้วยกันนะคะจะมีตั้งแต่สเต็ก
ครับ
ชื่อหรือว่าสแกนไทยชนะให้หน่อยนะคะ
ค่ะแล้วก็เราต้องลง
ขอบคุณค่ะ มีแอลกอฮอล์อยู่บนโต๊ะนะคะ
เราอยู่ในช่วงของโซนกิจกรรมนะคะมีกิจกรรมให้เราทำด้านในเชิญเลยค่ะ
ผัดไทยหอยหอยทอดนะครับ
ถัดมาค่ะนะคะกับร้านมีอาไก่ย่างนมสดค่ะนะคะตอน
ร่วมกันติดแฮชแท็กมนต์สะกดแห่งแสงอันดามันค่ะ จะได้รับของที่ระลึก
ครับ
นี้ก็จะมีตั้งแต่
ไปเลยค่ะ
ไก่ย่างนะคะมีลูกชิ้น
ก็ใครที่บอกว่าชื่นชอบกระบี่
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ๊ตเลยใช่ปะครับ
นะคะเราอยู่ที่ตรงกิจกรรมวงล้อมหาสนุกนะคะเป็น
ก็ชุดละ 100บาทเท่านั้นเองครับ ต่อด้วย
วงล้อที่ทำแล้วเราจะได้รับ
ต่อด้วยลุยเลครับ
ลุยเลยค่ะ
ของขวัญจากตรงนี้ไปนะคะ
ก็จะมีตั้งแต่สาหร่ายลูกองุ่นนะคะ
โดยการหมุนวงล้อใช่ไหมคะ
จ้า
สาหร่ายลูกองุ่นค่ะยำหอยนางรมนะคะ
อ๋อค่ะหมุนให้ลงอะไรนะคะ
โยเกิร์ต
อ๋อโลโก้งานนะคะ เราหมุนให้ลงตรงนี้แล้วเราจะได้รับของขวัญนะคะ
โอเค
ยังมี
โอเค
let's go.
ลูกชิ้นปลาด้วยนะครับชุดละ50
เดี๋ยว
บาทมาพร้อม
one two
กับ
Yeah, two, three, let's go.
โยเกิร์ตด้วยนะครับก็มาแวะเวียนกันครับก็เริ่มต้นอยู่ที่20
โอเค
บาทเท่านั้นเองนะ
ก็จะมีตั้งแต่น้ำแข็งเกล็ดหิมะค่ะนะคะของหวานขนมไทยต่าง
ได้ ได้ ไปแล้วเดี๋ยวจะได้รับของขวัญ
ครับตอนนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะดูว่าการขายเรื่องราวของเรานะครับเป็นแบบไหนตอนนี้กำลัง ให้ได้เลือกเลยครับไม่ว่าคุณจะใส่รสชาติอะไรบาร์บีก้าชีส
อันนี้ทำอะไร
สวัสดีค่ะ
บาร์บีคิวนะครับ
ตรงนี้กิจกรรมทำอะไรคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ก็
ะ
ค่ะหนูขอสิทธิ์ที่หมายเลข 5หน่อยนะคะ
ลองมาดูได้นะครับลองแวะเวียนได้เลยนะครับ
ขอให้โชค
มีสลัดด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มด้วยนะครับก็มา
รณรงค์ให้คนทำกิจกรรมกัน
ดู
รักทะเล
บอกรักทะเลอีกทีเรามาบอกรักทะเลสนุกสนุกกันดีกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะเราอยู่ด้านโซนอาหารนะคะ ซึ่งมีอาหารหลากหลายตอน เราตามมาชิมกันเลยนะคะ มีอาหารอร่อยอร่อยค่ะ